ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเพลงนะ อ่ะ ขั้นแรกเรามาดูโปรแกรมที่เราต้องใช้ก่อน นี่ เอฟ แอล Studio สิบเอ็ด นะ ของผมเวอร์ชันสิบเอ็ด ของคุณจะเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้ แต่ผมไม่รู้นะ ผมสอนเวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วก็ Mixmaster Fusion ของผมเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่จุดสี่ นะ เอาไว้ปรับบีทเพลงอ่ะ แล้วก็นี่ Digital Music Mentor นะ เอาไว้ดูเบสครับ เอามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็หาเพลงก่อน หาเพลงแล้วก็ใช้ หาเพลงผมอยู่นี่ เสร็จแล้วกดนี่ เปิด Mixmaster Fusion ปิดไปก่อน แล้วก็ลากเพลงใส่ไปเลย นี่ ลากเพลงใส่ไป ตรงคำว่า playlist เสร็จแล้วเราก็มานี่ ปรับนี่ แล้วก็ปรับนี่ให้มันสุดเลยนะ ไม่งั้นมันจะปรับเองไม่ได้ ก็ปรับ เนี่ยเวลาคุณปรับปรับข้างล่าง ปรับตรงนี้ อย่างเช่นผมจะเอาร้อยสี่สิบก็พิมพ์ไปเลยร้อยสี่สิบกด enter อย่าลืมเติมจุดศูนย์ศูนย์นะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ตรงก็ปรับให้มันตรงอ่ะนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็มากดตรงนี้ export playlist to file เนี่ยคุณก็พิมพ์ชื่อเพลงไปที่ประมาณนี้ กดคำว่า save รอมันเสร็จ เนี่ยแล้วคุณก็ปิดไปเลย ได้แล้ว อ่า นะครับ ผมก็ได้เพลงมาแล้วต่อไปเปิดโปรแกรม เอฟ แอล นะครับ เอ่อ อ้าวกำนี่เอาเพลงใส่ไปเลย เนี่ย ลากไปเลยนะ ลากใส่ไปเลยอ๋อมันสั้นจังวะแป๊บนึงครับ มีปัญหา เออ เจอแล้วลากใส่ไปเลย เห็นส่วนเกินไหมไอ้ที่มันเป็นไม่มีขีดตรงๆอ่ะ แล้วก็กดลากปิดไปเลย ตัดไป กดรูปคัตเตอร์นะ อันนี้เป็นลบ นี่ อันนี้ก็เป็นพวกเขียนธรรมดา กดคำว่านี่โนน จะเอาไว้ย้ายนะ มันจะย้ายไปไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเซลล์มันก็จะย้ายไปทีละช่องนะ มันจะอยู่อย่างนี้ไม่ค่อยได้ อย่างนี้ไม่ได้ ครับ มาเรามาตัดกันต่อ ก็คัตเตอร์ต่อ ตัดจนกว่าจะหมดนะ แต่ระวังตัดจะโดนเนื้อเพลงที่ตรงเพลงนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอเอา เสร็จแล้วก็นี่ ตัดทั้งหัวและท้ายนะครับ เห็นไหมส่วนเกิน แล้วก็ฟังดู อ่ะเอาประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ก็ตัดเอาเลย นี่ เสร็จแล้วคุณก็ กดที่ ไอ้นี่นะ อันนี้ผมขอลบนี้ก่อน นี่นะกดนี่ เป็นนี้ไหมต้องปรับไปประมาณห้าแล้วกันเพราะปกติผมก็มันอยู่ที่ห้า ห้านะ ก็กดตรงนี้ Async Free Mix Track นี่ กดอันนี้ก่อน อันแรกสุดเลย เห็นอันนี้ไหม กด replace กด none ไปเลย นี่ มันจะได้เสียงไม่ ทำให้เพลงแตก อันนี้กดอันนี้เพื่อลดเบส อี คิว ทู อันล่างสุดอะ ครับ นี่ก็ปรับประมาณนี้ นี่นะ ผมก็อยู่ประมาณนี้แหละ นี่แหละ นั่นแหละ แต่ว่ามันต้องกดเบสประมาณสองตัว กดแบบเดิมอีกทีหนึ่งนี่ แต่ว่ากดเป็นอันนี้แทน กด ตามแบบผมนะแป๊บหนึ่ง กำแป๊บหนึ่งนะ เราจะละละนี่ อันนี้คุณลากมาประมาณนี้ ประมาณร้อยสอง นี่ก็ประมาณนี้ นี่นี่แหละ ปิดไปเลย เอ้ย ทำเสียงกล้องนะ อันนี้ นี่ทำให้เสียงมันกล้อง กด reverb to นี่ คุณก็ปรับเอาตามใจชอบ แล้วแต่ของคุณ อันนี้ผมเอาประมาณนี้กัน อ่ามันก็จะได้เสียงกล้องๆนะครับ ปิดเลย ปิดเลย ต่อไปเรามาเดินรูปกันต่อ นะ อ่ะ แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่คุณเก็บรูปไว้ อ่ะ ผมอยู่นี้ ผมหาก่อน อันนี้คือ อ่ะ เจอละ ก็ลากใส่ไปเลยนะครับ ลากไปสักหนึ่ง เออ แบบนี้ด้วย ผมลืมบอกตอนแรกเลย เอาให้มันได้ร้อยสี่สิบเท่าที่คุณตั้งมาตอนแรก กดไปก่อน ก็นี่เอารูปใส่ไป แล้วก็ลองฟังดู เออผม ผมลืมบอกไปว่าเวลาใส่รูปอะเอานี้ดีกว่าเซลนะ จะได้ ให้มันตรงๆหน่อย ไหนลองดู ตรงไหม นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่เดินเสร็จเลยนะ อ่ะครับผมเดินเสร็จแล้วนะหน้าตาก็ประมาณนี้ เบสผมก็จะมาละ อ่านี่นะนี่นะครับอ่านี่ประมาณนี้ เสร็จแล้ว คุณก็มาตรงนี้เลยเดินเบสกัน กดคำว่า channel add one แล้วก็กดเนี่ยเมาเบสนะ อันนี้นะ ผมผมกดไปแล้วผมก็จะไม่กดละอ่ะ นี่กดตรงนี้นี่ผมอยู่นี่ คุณคลิกไปทีหนึ่ง อ่าเนี่ยตรงนะเดี๋ยวผมปรับอันนี้ก่อนหน่อย channel add one เมาเบสเนี่ยผมเอาใหม่เนี่ยมันจะได้แบบนี้มา ไม่ต้องคิดอะไรมากมายคุณปิดนี้ไปหมดเลย ปิดนี้ สองตัวนี้ไป เนี่ยแล้วคุณก็ปรับให้สุดไปเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องปรับเลยเลย มันก็จะได้แน่นๆนะ อ่ะปิดไปเลยผมแน่นแล้วผมขอลบก่อน เสร็จแล้วนะ ก็มานี่ ที่เบาเบสคลิกขวา เนี่ยอันแรกเลยเป็นโนโลอันนี้นะมันก็จะได้มา แล้วก็เอาก่อนแป๊บนึง เปิดนี่โปรแกรมดูเบส มันจะดูมาให้ไม่ตรงนะครับเราต้องมาปรับเอง ปรับใช้กับเพลง โหลดก่อน กดคำว่าโหลดนะโอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวนะผมมันไม่ค่อยดี เนี่ยกดคำว่าโหลด ว่าโฟลเดอร์ที่คุณเก็บเพลงที่จะทำไว้อ่ะอย่างผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปเดสก์ท็อป อันนี้ ก็รอมันโหลดแป๊บนึง เอามาสั้นก่อนอ๋อ ผมตัดไว้อันหนึ่งนะ อ๋อนี่ผมอยู่นี่ เห็นปะ แล้วก็กดอันที่สองนะอะไรก็ไม่รู้อะ กดแล้วเรามาโหลดเสร็จ เราเดินเบสเราก็เทียบเคียวนะ ประมาณนี้ ตรงไหมไม่ตรงเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ยมันคงมี minor เนี่ยลบก่อน อ่าเนี่ย B minor กดคลิกซ้ายไป อ่ะลองฟังดูกดกดคำว่า pad ก็ได้นะ คำว่า pad อันบนเนี่ยช่องแดงๆ อันนี้คือ metronome นะคลิกขวาเลือกเอาเอาแบบไหน เนี่ยได้ละอ่ะมาดูต่อไปของผมเป็น G ใช่ไหม เราก็ หา G มา แต่ส่วนใหญ่มันจะลงข้างล่าง เนี่ยเนี่ยอันนี้แหละ เนี่ยได้ได้ละ อ่ะต่อไปดูอันต่อไปนี่ อะไร ไม่ต้องดูหมดนะประมาณเนี้ยนะเท่านี้ ต่อไปก็ D ใช่ไหมแล้วก็ หา D D อันนั้นแหละอ่ะได้ละ D ต่อไปผมเป็นอะไรอะ A ป่ะเนี่ย เห็นไหม A แล้วก็ใส่ A ไปอ่ะ A มีสองตัวแล้วก็ลองฟังดู อ่าเห็นไหมมันก็จะได้แล้ว มาต่อไปเราก็ไปเดินเบสอีกตัวหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ลองเดินดูว่ามันเข้ากับเพลงไหม อันเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมของผมมันได้แล้ว เห็นปะ มันได้แล้วใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ นี่ กดนี้ก็ได้อ่านี่ โคน กดโคนนะมันก็จะเด้งเป็นอันที่สองให้เรา นะ เอาเบสอะแล้วก็กดเหมือนเดิมขวาเป็นโนโล นะ เนี่ย คุณก็ ของคุณมันก็ตอนแรก มันก็จะทำมาให้เหมือนเลย ตอนแรกของคุณมันก็จะมาแบบประมาณนี้ อะไรวะ ดี ห้า ดี สี่ เนี่ยแล้วก็มานั่งตัดเอา อืมขั้นแรกแล้วก็ ตัดนี้ก่อนเอาแต่หัว ประมาณช่องหนึ่งนะ เนี่ยตัดไปก่อนหัว ตัดแล้ว เสร็จแล้วคุณก็ มาลบกัน ลบอันหลังออกไปก่อน ลบทิ้งไว้ก่อน มา ลบอันนี้ เสร็จแล้วนะ หวังว่าทุกคนคงทำทันนะ เสร็จแล้วก็มาเพิ่มช่องนี้ แบบนี้เลย ผมไปเลย เอ้ยแป๊บนึง นี่ เพิ่มช่องนี้ก่อน ลองดู นะมันจะได้แล้ว แล้วก็เพิ่มกัน นี่ช่องนี้ ช่องนี้ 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 ก็มาช่องนี้ ตรงนี้ ก็ช่องนี้ นี่ด้วย อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็เพิ่มตรงนี้ ตรงนี้เลย ลองฟัง เห็นไหมก็จะได้ละ อ่า มา ต่อมาเรามาลองฟังกับเพลงดู ตรงนี้ เบสสองเนี่ย ก็มาเดิน นี่ เวลาเดินนะ กดตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ เบสหนึ่ง เบสสอง ผมตั้งชื่อไว้อะ บางคนอาจจะเป็น อะไรวะ pattern one pattern one pattern two อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ คลิกซ้ายเนี่ย เดินไปเลยเนี่ย เดินไปให้มันตรงๆอ่ะ ซึ่งผมเดินมาแล้วนะ เนี่ย อ่า มา เรามาทำไมเวทผมแน่นใช่ไหม นี่ ตรงนี้ มันแน่นๆนะนะ แล้วแต่คุณจะปรับอ่ะ กดตรงนี้ นี่ นี่ กดตรงนี้นะ ของคุณอ่ะ กด ก็สมมติของคุณกดตรงนี้ อ่ะ คำว่า bass boost นี่ อันนี้ bass boost คลิกไปเลย ผมจะไม่ใช้แล้วนะ จะได้หน้าหน้าตาแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ อ่ะ นี่ bass boost เนี่ย คุณก็ปรับเอาเลย ตามความแน่นของคุณอะก็ปรับ แต่อย่าแน่นมาก เดี๋ยวแตก อันนี้ก็ ส่วนอันนี้ ถ้าไม่นั่นคุณก็ไม่ต้องปรับก็ได้ ผม แต่ผมปรับแล้วกัน นะครับ ก็เสร็จเสร็จแล้วสำหรับการ สอนเดินลายเบส ต่อมา ก็นี่ดูนี่ อะไรนะ อย่างตอนขึ้นอ่ะ มันเหมือนแบบ เบาไปดังอ่ะ นะรอบหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะดังๆแล้วนะ ง่ายๆเลยครับ กดนี่กดข้างหน้าตรงนี้ กด Automate Volume มันก็มันก็จะมาแบบนี้เห็นไหม Automate Volume นี่มันจะมาแบบนี้สีอย่างเงี้ย มันก็ลากมาเลยนะ ลากไว้ตรงไหนก็ได้ ให้มันตรงกับเพลงอ่ะ ไม่ตรงลองมันจะเป็นเรื่อง นี่คลิกขวาตรงนี้คลิกขวาเลยหรือว่าตรงไหนก็ได้นะถ้าคุณอยากให้ดังเบาอ่ะ ก็ปรับแล้วก็ปรับเอา จะโค้งแค่ไหน จะดังไปยังไง อันนี้ก็เห็นไหม นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะ แต่ผมก็สอนๆไปงั้นแหละ นั่นแหละ ครับ ก็เสร็จแล้ว คนถามว่าพี่เอาเพลงออกไง กดตรงนี้ ไฟล์ Export เอ็ม พี สาม พิมพ์ชื่อเพลงไป กด save เลย save แป๊บนึงนะ ผมเอาอย่างนี้เช่นสมมติเนี่ย ผมเอา หนึ่งสี่ศูนย์ save นี่ คุณก็กด start เนี่ย ก็รอจนกว่ามันจะเสร็จอ่ะ คุณก็ปิดโปรแกรมไปฟังได้เลย อ่า แล้วก็แต่คน มา อะไรวะ สอนทำเสียงเคติส เคติส นี่ อันเนี้ย นี่โปรแกรมนี้ แต่ว่ามีวิธีหนึ่ง ใช้ใน อันนี้ก็ได้ เอฟ แอล นะ แต่แป๊บนึง ผมขอ ปิดแป๊บนึง นะ เปิด เปิด เอฟ แอล มาเลย เขียนสีละ เอฟ แอล มา กดนี่ Channel Add one กดอันนี้ ไหนว่าแป๊บนึงนะ ไหนว่าอ๋อ นี่ อันนี้ อันนี้ใช่ไหม จะขึ้นนี้มา แล้วก็พิมพ์ไป อ่าอย่างเช่นผมเอานี้ D D J M V Mix อ่า ฟังดู อ่า นี่เห็นไหม มันจะได้ อ่าจะบอกอันนี้ประมาณนี้ อ่ะ นี่ให้ตามจังหวะเพลงเรา เอาอันนี้ก็ได้ อ่ะ ประมาณเนี้ย ก็ มันก็เลือกเอาเนี่ยแล้วคุณก็ปรับกด save เลือกที่คุณจะเซฟไว้อะ อ่าที่บอกเอาไว้หน้าเดสก์ท็อป อืม เซฟอะ อ่ะ เซฟอะ อ่า เนี่ย คุณก็กดนี้เลย ไฟล์ ไฟล์ export เป็น wave ไฟล์นะ แล้วก็เซฟที่เซฟเหมือนเดิม อ่าเนี่ยกดเซฟเนี่ยกดกดเพลงออกเมื่อกี้ เนี่ย ก็กด start รอมันเสร็จก็ปิดโปรแกรมไปได้เลยนะ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ ก็เสร็จแล้วนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อทางเฟซผมได้นะครับ ขอบคุณครับ